ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองนะว่าไปเขาดูข่าวนะเขารู้ว่าเดี๋ยวกำลังจะมีการประชุมค่ะอย่างเมื่อวานที่มีการประชุม
เออ
GBC เนี่ยคุณผู้ชมเจ๊ใจบอกว่า การประชุมเนี่ยจะให้มาทำไมประเทศไทยจะล่อลวงเข้ามาเหรอคุณผู้ชมต้องฟังเองฟังจบแล้วจะพบว่าเอ๊ะเจ๊ดูข่าวจริงปะเนี่ย
ฝากไปถึงไอ้คนไทยไอ้ตัวสลิมไอ้ตัวผู้นำทั้งหลาย สั่งให้เขมรไปชม อาเซียนน่ะ ไปชมที่จันทบุรีสถานที่ประธานอาเซียนก็อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย แล้วทำไมพวกมึงเปลี่ยนสถานที่ให้ไปประชุมที่ประเทศมึงที่จันทบุรีอ่ะ มึงรับรองไหม มึงไม่ได้รับรองเลยมึงอยากทำลายเขมรอีกแล้วนะใช่ไหม มึงคิดได้ยังไงอ่ะ สถานที่เขาตั้งไปแล้ว เอาหัวสมองตรงไหนมาคิด ว่าเขาเขมรว่าโง่มากกว่ามึงเหรอ
เออ
อุ๊ย
นั่นสิ
คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนไป